สวัสดีค่ะหนูชื่อฮันนี่วันนี้หนูจะมาเป็นคำพยานนะคะ เรื่องที่เกิดในวันนี้ วันนี้หนูปวดหัวแล้วมันเหมือนจะอ้วกหนูอธิษฐานพระเจ้าแล้วหนูก็นอนไปแป๊บนึงหนูตื่นมาพอแม่กลับมาหายเลย ขอบคุณพระเจ้าค่ะ หนูก็อยากพาป้าคนที่ป้าเขาแตกแยกกันแล้วจนสามีเลิกกันแล้วหนูอยากให้ป้าเขาเครียดมากเลยหนูอยากให้ป้าเขาไปรับเชื่อเป็นคริสเตียนชีวิตเขาจะได้มีแต่สันติสุข
เหมือนหนูใช่ไหม
ใช่หนูไม่ถือยังไม่หมดหนี้แต่ปีหน้าหนูจะหมดหนี้แล้ว
อ่า
ขอบคุณค่ะ